ให้ได้ให้ได้ ขามาขามา ขาถีบแล้วถีบแล้วเร็วๆขามาขามา ขามา ขามาลูกขามา ขามา อ่ะจะลุกจะลุกโอ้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 ถีบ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 จะลุกจะลุก
เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ มาดูคู่รักคู่นี้ <laughs> วิเศษนี่จะมีแต่คนรักนะคะ จะมีคนนอนด้วยตลอดเลยเวลาเอามานอนนะคะ ส้มซ่านี่เขาจะต้องนอนพิงวิเศษตลอดเลยนะ ทุกวันนะคะเขาจะต้องนอนพิงกับวิเศษแบบนี้ตลอดนะคะ เขาคงรักพี่วิเศษมากแหละ แต่เออวิเศษเป็นน้องนี่ส้มซ่าเป็นพี่นะคะ คงรักน้องวิเศษมากแหละ ส้มซ่าเขาชอบอบอุ่น และยิ่งเวลาแฟนเข้ามานี่เขาชอบมากนะคะ ดูเจ้าตัวเล็กนั่นนั่นเดินอยู่ตรงโน้นชีต้าชีต้าแล้วก็มีโอนะคะมีโอเดี๋ยวนี้แม่เกียงปล่อยบ้างนะคะ เป็นบางครั้งบางคราวนะ ให้เขาออกมาเดินเล่นกับพี่ๆเขาบ้างนะคะ เขาแข็งแรงดีแล้วนะ ท่านอนท่าใหม่ของส้มซ่า เปลี่ยนอยู่เรื่อยนะคะ ทับตรงโน้นที ทับตรงนี้ที วิเศษเขาก็ชอบใจนอนนิ่งเลย วิเศษนี่หลับดีเลยแหละ เวลามีใครมานอนอยู่ใกล้ๆนะคะเขาชอบมากเลยส้มซ่าขอซบหน่อย ซบวิเศษหน่อยนะ รักกันรักกันนะลูกนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูแล้วก็ยิ้มตามเลยนะคะ วิเศษครับ ได้หม่ำข้าวไหมลูกไป หม่ำข้าวไปพลิกพลิกตัวมาพลิกตัวมาก่อนพลิกตัวมาก่อน พลิกตัวมา พลิกตัวมา อึ๊บ อึ๊บ พลิกตัวพลิกตัวพลิกตัวให้ได้ลูกพลิกให้ได้ให้ได้ให้ได้ ขามาขามา ขาถีบแล้วถีบแล้วเร็วๆขามาขามา ขามา ขามาลูกขามา ขามา อ่ะจะลุกจะลุกโอ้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 ถีบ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 จะลุกจะลุกมามาพลิกตัวมาพลิกตัวมา พลิกตัวมาพลิกตัวมา พลิกตัวมาลูกพลิกตัวมา โอ้โอ้ถีบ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 โอ้เอาใหม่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 โอ้เอาใหม่เอาใหม่ มาเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ อ่ะพลิกตัวมาพลิกตัวมา พลิกตัวมาให้ได้ลูกพลิกตัวมาพลิกตัวมา เร็ว วิเศษครับขาขามาขามา ขามาได้ไปหม่ำข้าวกันขามาขามาลูกขาขามา ขามาก่อนขามาก่อน ขามาเร็วเร็วยกขามายกขามา ยกขามาลูก ยกขามาลูกเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วลูกขามา ขาพลิกมาลูกขาพลิกมา โอ้ขาพลิกมาลูกขาพลิกมาฝึกหน่อยลูกฝึกหน่อยฝึกหน่อยฝึกหน่อย ฝึกหน่อยเร็วฝึกหน่อยขาพลิกมาขาพลิกมาได้แล้ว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 ขาพลิกมาพลิกมา ได้แล้วได้แล้วได้แล้วลูกโอ้ได้แล้วลูก มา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 อึบอึบเออเก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมากมากครับ
อ่ะพลิกตัวอีกข้างหนึ่งพลิกตัวอีกข้างหนึ่ง อ่ะพลิกไปอีกข้างหนึ่งลูกพลิกไปอีกข้างหนึ่งนะ อ่ะพลิกพลิกเร็วพลิกพลิกตัวพลิกตัวพลิกตัวเร็วลูกพลิกตัวเร็วเร็ว พลิกตัวครับ พลิกตัวให้ได้ลูกพลิกตัวให้ได้อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งลูกข้างหนึ่งขามา ขามาขามาอึ๊บนั่นแหละเก่งมาก มาอีกรอบอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่งนะ อ่ะพลิกตัว ฝึกพลิกตัวหน่อยลูกพลิกตัวครับขามา ขามา ขาหลังต้องมาลูกขาหลังต้องมานั่นแหละนั่นแหละโอ้รอบนี้ง่ายมากเลย ง่ายมากเลยลูกอ่ะพลิกไปอีกรอบนึงอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะ ฝึกพลิกตัว พลิกตัวนะ พลิกตัวนะ พลิกตัวนะลูกอึ๊บอึ๊บขาขาไปขาหลังขาไป ขาไป ขาไปเร็ว เออเฮ้อเก่งขึ้นเยอะเลย มาอีกรอบนี้พอแล้วอีกรอบนี้พอแล้วนะ อีกรอบนี้พอแล้วนะมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วขาหลังมา ขาหลังมาลูก หนึ่งสองสามเออเฮ้อเก่งมากเก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมากๆครับ
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเล่นกันหน่อย มาอุ้มเล่นแบบนี้กันทุกวันนะคะ จะหัวชนกัน อุ้มเล่นกัน หัวชนกัน หอมกันอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะคะ แต่ละวันจะทำแบบนี้กับวิเศษตลอดเลยนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วครับ หน้าตาสดใสเลยลูก มีความสุขจังเลยที่เห็นลูกหน้าตาสดใส ถ้าบางครั้งลูกมีอะไรผิดปกตินิดนึงเนี่ยแม่เกียงก็กังวลนะคะ แต่ว่าตอนช่วงนี้วิเศษไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ ก็กินข้าวได้ ออกกำลังกายได้ พาเดินได้ ทำกายภาพบำบัดได้ดีนะคะ ก็ถือว่า ตอนนี้ร่างกายเขาดี ลูกสุขภาพดี แม่เกียงก็ดีใจนะคะ
ครับ ครับลูก ครับ เป็นไงลูก เป็นไง สบายไหม สบายดีไหม สบายดีไหมลูก โอ้ ตัวยาวเลยลูก สบายดี เมื่อกี้ไปนอนที่นอนพี่ของเขา ของพี่เขา แม่ปล่อย ปล่อยให้เดินเล่นนะคะ แล้วพอแม่มาดูอีกทีก็ขึ้นมานอนแล้ว ไปนอนที่นอนพี่เขานะคะ มาเข้ากรงหนูแล้วนะ จะนอนนอนในกรงหนูนะลูก อยู่ในกรงหนูดีกว่านะครับ คนเก่ง อันนี้มาเฝ้าอะไรกันฮะเฝ้าอะไรกัน ข้าวตังดวงเดือน ฮะ ต้นกล้า กะลำ ปั้นปั้น ปั้นปั้น ข้าวเหนียวใบตอง เจ้าแม่สามสี เขานอนนะคะถ้าแม่เกงเดินไปใกล้เขาจะลุกมาหาทันทีก็เลยต้องซูมเอาแบบนี้เพราะว่า ถ้าแม่เกงเดินไปใกล้นี่เขาลุกเลยนะคะเจ้าแม่สามสี มี เอฟ ซี ถามหาว่าไม่เห็นแม่เกงลงคลิปสงสัยดูไม่ไม่จบคลิปนะคะมีคลิปที่ที่แนะนำตัวน้องๆนะคะ ก็สงสัยดูดูไม่จบหรืออาจจะดูข้ามไปนะคะ เลยไม่เห็น อันนี้ให้เห็นอีกแล้วนะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะคะวันนี้ <laughs> สมชาย ดูแต่ละคนนะคะ อืม ครับข้าวปั้นครับ น้องๆห้องนี้นะคะ สมซ่า สมซ่าครับ โอ้ยดูกระจัดกระจายหมดเลยที่นอนหนูอ่ะฮะ ปูแผ่นซับให้ก็กระจัดกระจายหมดเลยอ่ะลูก ครับสมซ่าครับ สมซ่า <laughs> เวลาปูให้ก็สวยงามพอนอนกันไปเยอะๆก็ถีบออกกันหมดเละเทะหมดเลยลูกแผ่นซับอ่ะ เออ อ่า ยายสตา สตาคนสวย สตาเอ้ยสวยจังเลยใส่ปลอกคออ่ะ ใส่ปลอกคออ่ะคุณตาคุณยายหมอซื้อปลอกคอมาหลายอันเลยนะคะ เสื้อส้มซ่าด้วย ไว้ให้หนาวกว่านี้จะได้ใส่ให้น้องๆนะคะมีเสื้อ มีปลอกคอมีหลายอย่างเลยนะคะ ก็เดี๋ยวให้หน้าหนาวก่อนแล้วจะใส่ให้ ตอนนี้อากาศยังไม่หนาวนะคะแค่แบบเย็นๆนิดหน่อยแต่ว่าส้มซ่าแม่แกงต้องใส่ให้ โอ้โห โอ้โห คนสวย ไหนเห็นไหมนั่งไม่ได้เลยแม่ แม่นั่งไม่ได้เลยถ้านั่งแล้วเขาลุกทันที นั่งแล้วเขาลุกทันทีเลย อยู่บ้านตอนเช้าๆจะเป็นแบบนี้นะคะ เลอะเทอะไปหมดเลยนะคะรกไปหมดแหละ ไม่เป็นไรเราค่อยทำความสะอาดเอาเนาะ อย่างแค่นี้นะคะ เอาความน่ารักของน้องๆมาฝากอีกแล้วตามเคยนะคะ ดูแล้วจะได้มีรอยยิ้มได้มีความสุขในวันหยุดนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ